หกนิสัยที่นำพาเราไปสู่ความยากจน ควรเปลี่ยนเพื่อให้ชีวิตดีขึ้น
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องพฤติกรรมกันบ้างนะครับจากที่พูดเรื่องความเชื่อและการเสริมดวงไปในหลายๆคลิปที่ผ่านมานะครับคลิปนี้ก็จะพูดถึงเรื่องการกระทำบ้างแล้วนะครับมาดู action บ้างนะครับปกติเนี่ยเราจะพูดเรื่องดวงซะเยอะนะครับก็คราวนี้มาพูดเรื่อง action แล้วก็การกระทำบ้างก็แล้วกันนะครับการเสริมดวงต่างๆเนี่ยมันก็มีผลกับชีวิตเราทำให้ผลลัพธ์ก้าวหน้าแล้วก็ ไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับแต่ว่าจริงๆหลักๆเนี่ยก็คือนิสัยของเรานั่นเองนะครับคือนิสัยเราเนี่ยถ้ามันดีเนี่ยจริงๆการเสริมดวงก็ ถือว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งเฉยๆนะครับแต่ว่าถ้านิสัยคุณยังแก้ไม่ได้เนี่ยก็ ต้องค่อยๆปรับไปนะครับและอันนี้ก็เป็นหกนิสัยนะครับที่นำพาเราไปสู่ความยากจนนะครับนิสัยแรกเนี่ยก็คือใช้ชีวิตเกินรายได้ของเรานั่นเองนะครับหลายคนเนี่ย ใช้ชีวิตแบบเกินรายได้เพราะ หารายได้น้อยแต่ว่าครอบครัวเนี่ยมีภาระเยอะอันนี้พอเข้าใจกันได้นะครับคนแบบนี้ คืออนาคตน่ะอีกไม่นานเนี่ยถ้าเขาขวนขวายขยันหางานขยันทำมาหากิน ขยันหาโอกาสใหม่ๆเนี่ยคนแบบนี้อีกไม่นานก็ปลดหนี้ได้นะครับคือ ใช้ชีวิตแบบ เกินรายได้เพราะว่า มีคนที่อยู่ข้างหลังคือใช้เพื่อคนข้างหลังไม่ได้ใช้เพื่อตัวเองอันเนี้ยอีกไม่นานเดี๋ยวก็ปลดหนี้ได้นะครับแต่คนที่ชอบซื้อของฟุ่มเฟือย ใช้จ่ายแบบตามใจชอบโดยที่รายได้เนี่ยก็ยังไม่สูงมากนะครับหรือการยอมเป็นหนี้บัตรเครดิตมากเกินไปเนี่ยเพื่อที่ต้องการซื้อของที่ไม่จำเป็นเนี่ยเพื่อมาประดับให้เราดูดีหรือดูมีเหมือนคนอื่นเนี่ยที่คนอื่นทำได้เนี่ยบางทีเนี่ยเขาอาจจะเป็นคนที่หาเงินเก่งมากนะครับแต่ว่าการใช้เงินเกินค่าครองชีพเนี่ย แบบว่า ฟุ่มเฟือยเกินไปเนี่ยอันเนี้ยเป็นนิสัยหนึ่งที่ผมเจอค่อนข้างบ่อยนะครับก็คืออันเนี้ยก็ต้องควรปรับควรแก้บ้างนะครับคือแล้วจะช่วยให้เราเนี่ยมีเงินเก็บมากยิ่งขึ้นนะครับอะไรที่มันไม่จำเป็นเนี่ยก็พยายามอย่าไปซื้อนะครับคือบางทีเนี่ยเราก็ต้องคิดก่อนว่าถ้าเราซื้อมาแล้วเนี่ยเราจะใช้ได้จริงๆจังๆเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามีหลายคนปรึกษาผมเรื่องเก็บเงินไม่อยู่อ่าผมก็พูดก่อนเลยว่าเรื่องนิสัยเนี่ยสำคัญมากๆนะครับดังนั้นเนี่ยคือก่อนซื้อให้เราพิจารณาก่อนแป๊บนึงอย่าเพิ่งรีบนะครับอย่าเพิ่งป๋าอย่าเพิ่งเจ๊นะครับสายเปย์เนี่ยเราเข้าใจนะครับแต่ว่าเราต้องคิดก่อนว่าเอ้ย ถ้าเราซื้อมาเราจะใช้ได้จริงหรือเปล่ามีประโยชน์กับเราจริงไหมนะครับอันนี้ก็เป็นนิสัยแรกนะครับนิสัยที่สองครับก็คือหนักไม่เอาเบาไม่สู้นะครับคือบางครั้งเนี่ยช่วงนี้เนี่ยถ้ามีงานอะไรทำเนี่ยก็ควรทำไปก่อนนะครับ เพราะความจนเนี่ยมันน่ากลัวกว่าที่เราคิดนะครับถ้าเราลองถามพวกเศรษฐีหลายๆคนเนี่ยที่เริ่มต้นจากศูนย์หรือว่าติดลบเนี่ย คือเขาบอกว่าเขาจะพูดคล้ายๆกันนะอันนี้เคสที่ผมเคยเจอเขาจะพูดคล้ายๆกันเลยนะครับว่า เราเริ่มไปก่อนเริ่มงานอะไรก็ได้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวโอกาสเนี่ยมันจะค่อยๆตามมาเองนะครับคือเราต้องเหมือนชีวิตมันเป็นเหมือนการหาเส้นเชื่อมครับอ่าอันนี้เศรษฐีเขาพูดกันนะว่าชีวิตเป็นเหมือนการหาเส้นเชื่อมดังนั้นเนี่ยคนเราเนี่ยควรจะ เริ่มทำอะไรไปก่อนนะครับงานแรกอาจจะไม่ได้ดีนะครับแต่ว่าเราก็ค่อยๆฟังค่อยๆคิดค่อยๆหาโอกาสไปนะครับแล้วเดี๋ยวคุณจะเจอกับงานที่ดีเจอคนที่ดีๆขึ้นมาเรื่อยๆนะครับขอแค่เราเปิดใจอันที่สามครับผัดวันประกันพรุ่งไม่มีวินัยนะครับโอ้โหอันนี้ผมพูดตรงนะบางครั้งผมก็เป็นนะครับยอมรับเลยว่านิสัยนี้นี่ทำให้ใครหลายคนเนี่ยยังไม่รวยสักทีมานักต่อนักแล้วนะครับ คือสมมุติเรา plan งานว่าวันเนี้ยจะทำสิบงานอ่ะอ่ะทำไปได้แปดเออไม่เป็นไรทำพรุ่งนี้ก็ได้นะครับปรากฏพรุ่งนี้ก็ยังไม่ได้ทำก็มีนะครับอันนี้ยอมรับยอมรับนะครับว่าใครหลายๆคนเนี่ยเป็นนะครับตัวผมก็ยังเป็นอยู่นะครับอันนี้ก็ต้องค่อยๆปรับค่อยๆแก้นะครับบางวันแบบโอ้ยเหนื่อยจังขอพักของีบขอดูอะไรไปก่อนนะครับแป๊บเดียวครับ ง่วงหลับโอ้โหไม่ทันนะครับดังนั้นเนี่ยก็การผัดวันประกันพรุ่งเนี่ยอันนี้ก็ ต้องปรับต้องแก้เหมือนกันนะครับ นิสัยที่สี่ครับไม่สามารถทำงานเป็นทีมได้นะครับก็อย่างที่เรารู้ว่ามนุษย์เนี่ยเป็นสัตว์สังคมนะครับมนุษย์เป็น สิ่งมีชีวิตที่ต้องอยู่ร่วมกับคนอื่นนะครับการทำงานเป็นทีมเนี่ยสำคัญมากๆนะครับไม่ว่าเราจะเป็นเจ้านายตัวเองหรือ อ่า เป็นลูกจ้างก็ตามนะครับ ดังนั้นเนี่ยการทำงานเป็นทีมเนี่ยสำคัญมากๆนะครับรวมถึงการทำงานกับผู้ใหญ่ก็สำคัญนะครับดังนั้นเนี่ยก็ เราควรจะมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงานนะครับเพราะว่าบางครั้ง นะผู้ใหญ่ก็เลือกคน ที่มนุษยสัมพันธ์มากกว่า คนเก่งนะครับอันนี้มีเคสหลายเคสเลยที่ผมเจอมานะครับบางครั้งผู้ใหญ่ให้งานคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดีมากกว่าคนเก่งเพราะว่าคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดีเนี่ยเขาสามารถคุยกับใครก็ได้คุยกับใครคนอื่นก็อยากช่วยเหมือนกับว่าทำงานแล้วประสบความสำเร็จได้มากกว่านะครับแต่คนที่เก่งแต่มนุษยสัมพันธ์ไม่ดีเนี่ยอันนี้บางครั้ง คือถ้าเขาติดอะไรเนี่ยก็หาคนช่วยได้ค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับข้อนิสัยที่ห้านะครับคือการตั้งเป้าหมายกลัวการตั้งเป้าหมายนะครับคือ การไปถึงเป้าหมายเนี่ยบางครั้งเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องน่ากลัวสำหรับบางคนนะครับเช่นบางคนอาจจะตั้งเป้าหมายว่าจะปลดหนี้นะครับแต่ก็กลัวเห็นเงินในบัญชีลดลงจากการชำระหนี้ตรงตามเวลาหรือไม่มีวินัยในการปลดหนี้อันนี้มีอยู่จริงนะครับตอนแรกผมก็ไม่เชื่อแต่ว่าคนแบบนี้ก็มีอยู่จริงนะครับจึงทำให้หลีกเลี่ยงการชำระหนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจนคนทวงก็เบื่อเหมือนกันนะครับจนเป็นเหตุให้ต้อง แบกรับภาระ ดอกเบี้ยที่มันเพิ่มมากขึ้นนะครับหรือบางคนตั้งเป้าหมายว่าจะเก็บเงินสัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากเงินเดือนประจำนะครับแต่ว่าก็ถอดใจนะครับเพราะเห็นสินค้าลดราคากระหน่ำหรือทาสโปรโมชั่นนี่เองนะครับทำให้ต้องควักเงินซื้อมาจนได้นะครับแล้วก็เป้าหมายที่อยากเก็บเงินก็ล้มเหลวนะครับ ความล้มเหลวที่คนเหล่านี้เจอเนี่ยก็คือความกลัวเป้าหมายที่ตนอยากทำหรือไม่กล้ามีเป้าหมายหรือกลัวล้มเหลวนะครับคือชีวิตคนเราเนี่ยมันล้มเหลวกันได้นะครับอย่างผมตั้งเป้าหมายเนี่ยบางครั้งมันก็ไปไม่ถึงนะอันนี้พูดกันตรงๆทั้งเรื่องการใช้จ่ายทั้งเรื่องการหานะครับอันนี้พูดตรงๆว่าบางครั้งก็ไปไม่ถึงแต่ว่าเราก็ต้องตั้งเป้าหมายไว้นะครับเพราะว่าเราจะได้มีทิศทางไม่งั้นเนี่ยเราจะใช้จ่ายแบบไม่เป็นทิศไม่เป็นทางนะครับสุดท้ายครับข้อที่หกครับคิดมากเกินไปนะครับ อันนี้มันสำคัญเหมือนกันนะบางครั้งคนเราอยากจะเริ่มทำอะไรใหม่ๆเช่นขายของออนไลน์อยากจะเป็นนายตัวเองขายลูกชิ้นปิ้งขายอะไรหรือเป็น ทำอาชีพเสริมอ่ะอันเนี้ยแต่ว่ากลัวนะครับกลัวเพื่อนล้อกลัวคนอื่นมองไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้นะครับจริงๆเนี่ยอันเนี้ยผมเคยเจอหลายเคสเหมือนกันนะครับก็ทำเลยนะครับอย่าไปกลัวนะครับสุดท้ายเพื่อนเราเนี่ยถ้าเรารวยเนี่ยเดี๋ยวมันก็ มาชมเราเองนั่นแหละนะครับคืออันนี้เป็นหกนิสัยที่ดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ผมใช้หลายๆเคสนะที่เคยดูดวงแล้วก็ประสบพบเจอมานะครับดังนั้นเนี่ยก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเราครับสวัสดีครับ